วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆ คนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หลายๆ คนนะคะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้นะคะ อยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไปไหว้พญานาค ไปไหว้ปี่เซียะนะคะ หรือไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อขอโชคขอลาภนะคะ ในวันนี้นะคะ ระวังจะมีคนทำให้คุณไม่พอใจนะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะ มีเรื่องกลุ้มใจ มีเรื่องให้คิดมากนะคะ เจอปัญหาเยอะ แต่คุณก็สามารถหาทางออกได้ หาทางออกเจอนะคะ การเดินทางค่อนข้างดีนะคะ วันนี้เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถนะคะ แล้วก็เด็กให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีเหลือง สีดำนะคะ แล้วก็สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 199 นะคะ 199 แล้วก็ 21 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ